เจาะเลือดมาแล้ว โอ้โห ค่า LDL สูงมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะว่าค่า LDL จริงๆ แล้วมันมีทั้งหมด 2 ไทป์ค่ะ คือ ไทป์ A และก็ไทป์ B แต่ถ้าเป็นไทป์ A เนี่ยกลายเป็นว่าดีค่ะ เพราะไทป์ A บ่งบอกว่าตัวนุชเองเนี่ยออกกำลังกายอย่างหนัก แล้วก็ออกกำลังกายเยอะ ที่สำคัญนะคะ ไทป์ A เป็นตัวบ่งบอกว่านุชเองเนี่ยใช้ไขมันในร่างกาย สลายไขมันในร่างกายได้ดี คือไทป์ A บ่งบอกว่าเราสุขภาพดี แต่ถ้า LDL ตรวจพบว่าเป็นไทป์ B ล่ะ ไทป์ B เป็นอะไร ไทป์ B เป็นเพราะว่า หนึ่ง เราอาจจะเสพติดพวกขนมนะ น้ำตาลเยอะค่ะ วันๆ ก็อาจจะทานพวกน้ำหวานเยอะ หรือทานพวกขนมพวกนี้ค่ะ เยอะแยะเกินไป แสดงว่า LDL ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าสูง แล้วจะเกิดความเป็นผิดปกติหรือสุขภาพไม่ดีสักทีเดียว ยกเว้นว่าคุณต้องไปเจาะเลือดเพื่อตรวจสอบว่า LDL นั้นเป็นไทป์ A หรือว่าไทป์ B ต้องไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเท่านั้นค่ะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เมื่อรู้ว่า LDL คุณสูง คุณอาจจะเป็นไทป์ A ก็ได้ค่ะ